สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่แปดค่ะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ชาย อ๋อโอเค อีกใบค่ะอีกใบอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง อ่ะก็คือ เมื่อในอดีตใช่ไหม เมื่อในอดีตอันนี้คือ สิ่งที่คุณไปเริ่มต้นใหม่ลำพัง สู้เพียงลำพังกับการงานอาชีพของคุณ สำเร็จเกิดผลอ่ะเหนื่อยหน่อยช้าหน่อยแต่สำเร็จเกิดผล ตอนนี้เราก็มีคนแบบแอบดูแอบส่องแอบมองแอบดู ชีวิตของคุณนะนะติดตามชีวิตของคุณ ว่าชีวิตของคุณอ่ะเป็นอย่างไรมีความขาดแคลนไหมหรือเกิดอะไรขึ้น อืมเราขอใบหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้น คือ เขาก็ไปมี มือที่สามอ่ะนะ ทิ้งให้คุณ ทิ้งให้ทิ้งให้คุณอ่ะเศร้าอยู่เพียงลำพังอะไรเงี้ยเนาะอืม คือ ทุกข์ตรมอ่ะนะ แล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วนี่ใครบุคคลนี้คือใคร การเปลี่ยนแปลง อืม การเปลี่ยนแปลงอ่ะตีไปได้ว่าบุคคลนี้อาจมือที่สามแล้วค่ะ คุณ เป็นคุณ เป็นคุณ โอ้ย ก็เป็นเป็นคุณนะ อันนี้ก็คือเป็นคุณสิ่งที่เขาคิดนะ เป็นคุณเป็นคุณสิ่งที่เขาคิดแต่เขาก็ไปมีอ่าอันนี้คือเป็นคุณเป็นคุณใช่ไหมอันนี้เป็นเขา ที่เขาแต่งงานกับคุณแต่เขาก็ไปมีมือที่สามเออเป็นมีรักซ้อนนะนะ เพราะความเจ้าชู้ของเขาอะนะเขาอยากควบคุม อยากควบคุม control คุณแล้วก็มือที่สาม อืมหรืออาจจะอยาก อ่า เปลี่ยนแปลงยกย้ายย้าย อืม แป๊บหนึ่งสักครู่ Just a moment please ladies gentlemen and gentlemen ขอเวลากระผมสักครู่นะครับผม เออก็สิ่งที่เขาไปเลือกนะมือที่สามใช่ปะ ก็ทำให้เขาแบบขาดแคลนนะนะก็อ่าเมื่อเมื่อเขาหมดตัวใช่ปะถ้าผู้ชายคนนี้หมดตัว ชีวิตเขาก็คือมือที่สามก็จะไม่อยู่กับเขาแต่ครั้งแรกที่เขาคิดนะนะก็คือให้อาชีพการงานของคุณน่ะคือไม่สำเร็จเกิดผล คือไม่ให้ไม่ให้เติบโตไม่ให้การงานของคุณเติบโต ไม่เกิดผลไม่ประสบความสำเร็จให้ขาดแคลนคือไม่มีผู้คนช่วยเหลือมองไม่เห็นทางออกไม่มีทางแก้ไข ขอให้แบบติดขัดกับอาชีพการงานกับชีวิตใหม่ อืมนั่นแหละคือ แต่เราดูไปแล้วนะ ทำไมมันเหมือน ทำไมมัน black magic ใช่ไหมอ่ะ ใช่คุณไสยปะ คุณไสยไหม ถ้าคุณไสยเหรอก็ใช่ก็ประมาณถ้าคุณไสยก็คือนี่ไง อาจจะเป็นคุณไสยหรืออาจจะเป็นคำพูดแต่เราดูแล้วน่าจะเป็น คุณไสย คุณไสยแล้วก็คำพูด ใช่คุณไสยด้วยคำพูดด้วย แรงริษาเอ่อริษา อิจฉาริษยาจิตจิ สิ่งที่เขาทำนะถามว่าเกิดผลสำเร็จไหมกับสิ่งที่เขาทำกับคุณ เออไม่สำเร็จหรอกเพราะว่าอันนี้มันตกมรณะไงเออมันไม่เกิดขึ้นหรอกอืมใช่ Black Magic จริงด้วย แต่ว่าไม่เกิดผลค่ะไม่ส่งผลกับอาชีพการงานของคุณครับผมไม่เกิดขึ้นอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณ นี่ครับ คุณมี ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกปักรักษาคุ้มครอง นี่ครับ คือเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้เพราะคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนมีศีล อืมคุณเป็นคนแบบจิตใจดีอ่อนโยนมีเมตตาสิ่งนี้ก็เลยเป็นเกราะคุ้มกันคุ้มภัยให้คุณคุณคิดดีทำดีปฏิบัติดี ส่วนเขาคิดไม่ดีสิ่งทุกทุกสิ่งอย่างก็เลยตีวนกลับไปหาเขาหมดเลย จากที่เขาอยากให้คุณขาดแคลนใช่ไหมเป็นเขาขาดแคลน ทุกสิ่งอย่างเลยขาดแคลน black magic อะไรที่เขาทำกับคุณนะนะก็ตีวนกลับไปหาเขา หมดเลยครับผม นั่นแหละ และเมื่อมือที่สามบุคคลที่สามถ้าได้สิ่งที่ต้องการแล้วใช่ปะเขาก็จะไปจากบุคคลนี้ ในวันที่เขาได้ทุกสิ่งอย่าง จากผู้ชายคนนี้ ครับผมจากบุคคลคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ แอล จี บี ที คิว ก็ได้สามีภรรยา partner ได้หมดครับผมใครมาดูก็เป็นพลังงานของ เป็นดวงของคุณแต่ว่าเป็น แฟนของคุณใช่ปะเออนั่นแหละ อดีตแฟนก็ว่าไป เอามาดูตำแหน่งต่อไปเกิดอะไรขึ้น คิดดีทำดี คุณไสยมนต์ดำทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ แผ่เมตตาค่ะเมตตาให้เขาไปปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณไป และก็เดี๋ยวสิ่งของที่ไม่ดีนะไอ้พวกนั้นทำใช่ปะมันจะตีวนกลับไปหาเขาเอง เชื่อได้เอามามาดูตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่ เก้าว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ